Goo Invest Trade กับบทวิเคราะห์กราฟที่ Goo Invest Trade นำมาบริการทุกท่านในทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดใน Facebook และ YouTube หรือเป็นส่วนตัวพูดคุยกับอาจารย์ได้โดยตรงที่ห้องซูมและ Clubhouse และอัปเดตแนวทางทุกช่วงจุดสำคัญของกราฟสำหรับ member Goo Invest และยังได้รับสิทธิพิเศษเข้าชมบทวิเคราะห์ในห้องซูม
Sideway ผมมองไว้ที่ 1830 1850 ทีนี้มันจะขึ้นท่าไหนเนี่ย มันก็คือไอ้สิ่งที่เรานั่งแกะนั่งวิเคราะห์กันอยู่ทุกวัน
ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเป็นกันเอง และในทุกวันเสาร์พบกับบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ที่วิเคราะห์กราฟแง่มุมในระยะยาว ใครที่กำลังหาแนวทางในการเทรด สามารถรับชม Goo Invest Trade ได้ในทุกๆช่องทาง หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @goo Invest Trade และเจอกันในทุกๆ บทวิเคราะห์นะครับ Goo Invest Trade กับบทวิเคราะห์กราฟที่ Goo Invest Trade นำมาบริการทุก member Goo Invest แนวทางการเทรดอัปเดตเรียลไทม์วิเคราะห์ราคาทองคำรายวัน วิดีโอแผนการเทรด และสิทธิ member อีกมากมาย ทุกออเดอร์ในกลุ่มเป็นแนวทางการเทรดจากบัญชีจริง ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม เพียงแค่เปิดบัญชีซื้อขายกับเราเท่านั้น และนอกจากนี้ยังมีมือใหม่หัดเทรดกับคุณโทนี่ที่มาวาดสีสันบนเส้นกราฟ และแชร์มุมมองมือใหม่ และปัญหาที่มือใหม่ต้องเจอ และลุ้นกับการเข้าออเดอร์ของคุณโทนี่ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราที่ Goo Invest ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Goo Invest Trade เราเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุน การซื้อขายทองคำบนแพลตฟอร์มของ exness และ XM ที่มาพร้อมกับงานบริการลูกค้าที่ทุกท่านจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นบทวิเคราะห์รายวัน ข่าวสารที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำหรือแม้แต่การหัดเทรดไปกับมือใหม่ โทนี่มือใหม่หัดเทรด พร้อมการสอนจากอาจารย์ที่มีประสบการณ์ด้านการเทรดมามากกว่า 10 ปี เพียงแค่สมัครเป็น member กับเรา โดยการเปิดบัญชีเทรด ไม่ว่าจะเป็น exness และ XM โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จกับเราที่ Goo Invest Trade ช่องทางการติดต่อ Line @goo Invest Trade Goo Invest Trade กับบทวิเคราะห์กราฟที่ Goo Invest Trade นำมาบริการทุกท่านในทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดใน Facebook และ YouTube หรือเป็นส่วนตัวพูดคุยกับอาจารย์ได้โดยตรงที่ห้องซูมและ Clubhouse และอัปเดตแนวทางทุกช่วงจุดสำคัญของกราฟสำหรับ member Goo Invest และยังได้รับสิทธิพิเศษเข้าชมบทวิเคราะห์ในห้องซูม
Sideway ผมมองไว้ที่ 1830 1850 ทีนี้มันจะขึ้นท่าไหนเนี่ย มันก็คือไอ้สิ่งที่เรานั่งแกะนั่งวิเคราะห์กันอยู่ทุกวัน
ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเป็นกันเอง และในทุกวันเสาร์พบกับบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ที่วิเคราะห์กราฟแง่มุมในระยะยาว ใครที่กำลังหาแนวทางในการเทรด สามารถรับชม Goo Invest Trade ได้ในทุกๆช่องทาง หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @goo invest trade และเจอกันในทุกๆ บทวิเคราะห์นะครับ Member Goo Invest แนวทางการเทรดอัปเดตเรียลไทม์วิเคราะห์ราคาทองคำรายวัน วิดีโอแผนการเทรด และสิทธิ Member อีกมากมาย ทุกออเดอร์ในกลุ่มเป็นแนวทางการเทรดจากบัญชีจริง ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม เพียงแค่เปิดบัญชีซื้อขายกับเราเท่านั้น และนอกจากนี้ยังมีมือใหม่หัดเทรดกับคุณโทนี่ที่มาวาดสีสันบนเส้นกราฟ และแชร์มุมมองมือใหม่ และปัญหาที่มือใหม่ต้องเจอ และลุ้นกับการเข้าออเดอร์ของคุณโทนี่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราที่ Goo Invest Trade Member Goo Invest Trade กับบทวิเคราะห์กราฟที่ Goo Invest Trade นำมาบริการทุกท่านในทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดใน Facebook และ YouTube หรือเป็นส่วนตัวพูดคุยกับอาจารย์ได้โดยตรงที่ห้องซูมและ Clubhouse และอัปเดตแนวทางทุกช่วงจุดสำคัญของกราฟสำหรับ Member Goo Invest และยังได้รับสิทธิพิเศษเข้าชมบทวิเคราะห์ในห้องซูม
Sideway ผมมองไว้ที่ 1830 1850 ทีนี้มันจะขึ้นท่าไหนเนี่ย มันก็คือไอ้สิ่งที่เรานั่งแกะนั่งวิเคราะห์กันอยู่ทุกวัน
ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเป็นกันเอง และในทุกวันเสาร์พบกับบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ที่วิเคราะห์กราฟแง่มุมในระยะยาว ใครที่กำลังหาแนวทางในการเทรด สามารถรับชม Goo Invest Trade ได้ในทุกๆช่องทาง หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @goo invest trade และเจอกันในทุกๆ บทวิเคราะห์นะครับ
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 4 พฤศจิกายน 2565 ครับ กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์หรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ อ่ะมาครับ รอบค่ำของเรา ก็ต้องบอกว่า ไม่รู้ใครรอดตัวบ้างหรือใครเข้าไป short แล้วนะครับ เมื่อเช้าเมื่อกี้ก็คุยกับเพื่อนๆในกลุ่มอยู่เหมือนกันนะครับ ผมเนี่ยรอไล่ short อยู่ ถ้าหลุด1627ไม่มา ปรับตัวกระชากขึ้นบนครับและหลุด1640ด้วย แต่ทีนี้ถามว่า จังหวะจะไล่บาย ก็ต้องบอกว่า มัน sideway down กลัวจะทุบกลับ กลัวจะทุบกลับนะครับ ไปดูภาพ4ชั่วโมงนิดนึงนะครับภาพทุบกลับเนี่ยเอาเป็นว่าแถวๆนี้แหละ ผมกลัวมาภาพนี้ไง จะบายก็ใช่เรื่องใช่ไหม เมื่อเทรนเนี่ยต้องบอกว่า low ต่ำลง ถูกไหม low ต่ำลง high ก็ต่ำลง มันก็ยังไม่พ้น พฤติกรรม ที่ต้องบอกว่ายังติดดาวอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นดาวที่เป็น strong นะครับไม่ได้เป็นดาวที่เป็น strong แต่เป็น sideway down ครับ พฤติกรรมแบบนี้เล่นยาก เพราะฉะนั้นในภาพแถวนี้นะครับผมให้แนวต้านไว้แล้วกัน1650ถึง1660นะครับ เป็นแนวต้าน วันนี้ NFP ครับ Non-Farm Payroll ราคามีโอกาสสะบัด ขึ้นมา165ขออภัย1660แล้วทุบกับพฤติกรรมเหมือนเดิม ได้ นะครับ ระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวสักประมาณทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มก็มาแล้วนะครับ ถ้าเจอพฤติกรรมแบบเดิม ทีนี้ มันกลายเป็นว่าตอนนี้โลมันปรับลงครับ ผมให้ดูภาพนี้นิดนึง การเคลื่อนตัวในรูปแบบของ sideway down ที่เป็นกรอบใหม่ นะครับ ผมมองภาพประมาณนี้เอาไว้ นะครับชุดนี้อาจจะเป็นชุดที่เป็น false นะครับอาจจะเป็น false แล้วก็ทุบกลับ เพราะนั้นถ้าเป็น false breakout แล้วทุบกลับก็ อาจจะเคลื่อนตัวแค่นี้แถวนี้ เป้าหมายถัดไปถ้าหลุดตรงนี้ได้นะครับ1590แล้วก็มีโอกาสยกอีก นะครับอันนี้เอาจากพฤติกรรมตอนนี้ก่อน นะครับเพราะฉะนั้นการลงอาจจะเป็นการลงในลักษณะนี้ครับ แต่วันนี้วันสุดท้ายแล้ว นะครับวันนี้วันสุดท้ายเพราะฉะนั้นพฤติกรรมของวีคก็ต้องมาดูกันต่อครับ มันจะติดแค่นี้เลยหรือไม่ จะเปลี่ยนตัวเองจาก sideway down เป็นการ sideway up ในระยะสั้นหรือไม่แล้วขึ้นทดสอบ 1690 1700อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า เดิมที Double Bottom ก็หนักพออยู่แล้ว ถ้าเบรกขึ้นอีก ชุดนี้จะเป็น Triple Bottom นั่นหมายถึงมีโอกาสเล่นถึง W1 ครับ165ขออภัย1750ครับ แล้วจะกลายเป็นว่า sideway กรอบใหญ่เลยนะครับ ระหว่าง W1 ถึง W3 ครับ พฤติกรรมชุดนี้เราเคยคุยกันไปแล้วก็คือนี่ครับ กรอบประมาณสัก100 150 เหรียญ ทองคำ แล้ว sideway กรอบกว้างเลย เป็นการ sideway down ระดับเดือนครับ นี่คือนัยยะถ้าสัปดาห์นี้ปิดบวก แล้วสัปดาห์หน้าหลุด1670ครับ มันมีผลกับภาพเดือนแน่ๆภาพเดือนอาจจะไป sideway บีบตัวอยู่บริเวณนี้แล้วไปเบรกกัน ช่วงสักเดือนหน้านะครับไปเล่นกรอบ1700 1730แถวนี้ นะครับเพราะนั้นมันเป็นพฤติกรรมที่ต้องบอกว่าน่าตามเหมือนกันน่า ไม่ใช่ตามไม่ใช่จังหวะที่เข้าแต่เป็นจังหวะที่ต้องพิจารณาครับ นะ เดี๋ยวรอดูก่อน ยังไงซะก็ยังไม่หลุด strong trend ที่เป็นดาวนะ ของ week ครับ ถูกไหม ตราบใดที่ยังไม่หลุด ระยะยาว งด buy ทุกกรณีครับ นะครับ เดี๋ยวรอดู รอก่อน ใจเย็นๆก่อนนะครับ พูดยาก ก็ยังกลัวทุบอยู่ นะครับ แต่เจอ triple bottom เข้าไปแบบนี้ ก็คิดหนัก ใช่ไหมก็คิดหนัก แต่ถ้าเกิดพอเรามองภาพเดือน มันควรลงต่อไหม นะครับ จากตั้งแต่เดือน Sep ถูกไหม มาตุลา นะครับ มา October แล้วมาเจอ ทำไมผมเขียน October แบบนี้ นะครับ มา October แล้วมาเขียนมาถึง November ถูกไหมเพราะฉะนั้นพฤศจิ ควรจะทุบหรือไม่ นะครับ แต่มันมีภาพอยู่สองมุมครับ ว่า strong ชุดเนี้ย มันจบหรือไม่ ถ้า strong ชุดนี้จบ นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ strong วิ่งและไปเข้าสู่ sideway down ต้องบอกว่าเป้า 1,550 1500 ยังมอง คือไม่ได้ทิ้ง แต่จะลงมาแบบไหน ลงมาแบบ strong เลยชุดนี้เลย นะครับ คือลากลงมาเล่นเลย หรือ จะลงแค่นี้แล้วจบแล้วเปลี่ยนตัวเองเป็น sideway down แบบนี้ครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าชั่งใจหลาย ๆ อย่าง นะครับ ชั่งใจหลาย ๆ อย่าง เดิมทีเมื่อเช้าที่เราคุยกัน ก็ยังลุ้นอยู่ว่าถ้าหลุด 1627 หลุด low day เมื่อเช้า ก็จะไล่เหมือนกัน แล้วลุ้นเลยวันเนี้ยเอาสัก 1610 แต่ก็ลงมาไม่ได้ ก็ถูกซื้อกลับ ถูกไหมและหลุดต้านสำคัญ 1640 กลายเป็นว่าราคากลับมา collapse เหมือนเดิม ถูกไหม กลับมา collapse เหมือนเดิม เล่นภาพเป็น sideway down เหมือนเดิม ชุดเนี้ยถ้าหลุดลงเลยนะ จะเป็น strong ในระยะ 4 ชั่วโมง ในระยะ day แต่พอยกกลับ 1640 กลายเป็นว่าต้องกลับมามองภาพของการ collapse พอ collapse ก็เข้าสู่อะไรครับ sideway down ถูกไหมทีนี้ถามว่าจังหวะเนี้ยโอเคแหละก็ช้าไปสำหรับขา buy ละเพราะขา buy อาจจะต้องมา buy กันแถวๆนี้ยกตัวกลับขึ้นมาแล้ว buy กลับมานะครับมาเอาเป้ากรอบบน แต่ก็อย่างที่บอกก็ลุ้นว่าเดือนนี้มันจะกระชากมันจะวิ่งผมก็เลย ไม่อยากไปเสี่ยงเล่นกับชุดที่เป็น sideway down เท่าไหร่เพราะกลัววิ่ง นะครับ แต่ทีนี้ในเมื่อเผยตัวเองออกมาในขนาดว่า จะไป sideway down ต่อก็ต้องยอมมันแหละถูกไหม โชคดีที่ไม่ได้เข้าเพราะราคาไม่หลุดต่ำลงมากว่า1627แล้วยกตัวขึ้นเลย นะครับ พอยกตัวขึ้นเลยอย่างที่บอกแถวนี้1650ถึง1660ครับเป็นจุดกลับตัวครับ เดี๋ยวไปเจอ non-farm กันด้วยเพจวันนี้ นะครับเดี๋ยว NFP มา ในขณะที่ไม่มั่นใจแบบนี้นะครับต้องบอกว่า ไม่ได้เข้าอะไรเลยตอนนี้พอร์ตว่าง ว่างเงียบเหงามาก ด้วยสภาวะ sideway แบบนี้แหละนะครับมันก็เลยเล่นแบบ ไม่รู้จะไปวางแผนยังไง ไม่รู้จะแบบ ไปวางกลยุทธ์แบบไหน นะครับเพราะว่าภาพยังเป็น sideway คือ จริงๆมันมีแผนแหละแผนคือถ้าเกิดหลุด low ลงนะครับแต่มันหลุด high ขึ้นก็ เล่นยากละนะครับมาเข้าสู่ภาพนี้ ภาพ week เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันมาลง detail มาลงรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาให้จบก่อนเดี๋ยวไปสรุปกันทีเดียวผมไม่อยากไปลง detail เยอะแล้วก็ ไม่รู้ว่ามันจะจบแบบไหน นะครับ แต่เอาเป็นว่าผมยังลุ้นนะ ให้วันนี้ ปิดแดง นะครับให้วันนี้ ไม่ปิดแดงสิ ผมลุ้น week นี้ปิดแดงเพราะฉะนั้นราคา week เปิดนะครับเอาดูราคา week เปิดนะ เปิดมาตรงนี้ครับ1640ครับ ไอ้ที่เก็งกันอยู่เมื่อเช้านั่นแหละ นะครับที่เก็งกันอยู่เมื่อเช้าว่าไม่ควรผ่านนะครับ ขอวันนี้ถ้าปิดต่ำกว่า1640ซึ่งคาดการว่าวันนี้จะปิดต่ำกว่า1640เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอพฤติกรรมแถวนี้ หลัง NFP มาคิดว่า อาจจะมีแรงทุบได้ เพื่อปิดตัวเองนะครับให้ต่ำกว่า1640และยังส่งสัญญาณเป็นทิศทางขาลงอยู่ครับ ผมไม่รู้นะว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ แต่ด้วยเทรนด์ด้วยแนวโน้ม เดือนวีคยังเป็นทิศทางขาลงเพราะฉะนั้นผมจึงคาดการให้น้ำหนักไปในทิศทางของการลง ซึ่งถ้าเดือนนี้จะลงต่อ สัปดาห์นี้ควรปิดแดง หรือปิดต่ำกว่า 1640 ครับ เพื่อให้ภาพของวีค ยังเป็นภาพของการลงและไปลุ้นสัปดาห์ 2 3 4 กันต่อ นะครับ นอนฟอร์มคาดมา ต้องบอกว่าการจ้างงานค่อนข้างสูงนะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นครับว่าคาดการจะมาตามคาดการไหมนะครับ ถ้ามาตามคาด เอาจริงๆถ้ามาตามคาดนะ มันไม่ดีกับทอง นะครับแต่ถ้าเกิดต่ำกว่าคาดจะดีกับทอง นะครับแต่เดี๋ยวก็ต้องไปดูปัจจัยอื่นครับตัวเลขการว่างงานอีกอะไรอีกถูกไหมหลายๆปัจจัยนะครับโดยรวมๆแล้วยังลุ้นครับว่าวันนี้ หลัง NFP จะปรับตัวลงมาต่ำกว่าราคาเปิด ของวีคคือ1640ครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับแล้วพรุ่งนี้เราจะได้มาสรุป ทั้งภาพเดือนภาพวีคนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นสัปดาห์แรกของเดือนถูกไหมก็ตามธรรมเนียมนะครับตามธรรมเนียมใช่ไหมสัปดาห์แรกของเดือนก็จะมาคุยในเรื่องของภาพเดือน กันด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันสำหรับคืนนี้นะครับส่วนตัวผมเองขอ หลบพายุลูกนี้ดีกว่า ต้องบอกว่าไม่มีความมั่นใจ ใดๆ เข้ามานะครับไม่มีความมั่นใจใดๆเลยนะครับก็ต้องบอกว่ายังกลัวแหละทั้งสองฝั่งในเมื่อเกิดสภาวะความกลัวแบบนี้นั่งดูเฉยๆดีกว่าใช่ไหม อ่ะแต่ในภาพรวมยังลุ้นปิดต่ำกว่า1640นะครับ มาดูที่ภาพของชั่วโมงกันบ้างนะครับชั่วโมงเนี่ยก็ต้องบอกว่า1640เมื่อเช้าที่เรามองกันไว้นะครับมันได้ทดสอบไปเมื่อวานละนะครับแล้วก็ถูกทุบถูกเทขายลงมาทำให้ผมมองว่าวันนี้ ถ้าราคาปรับตัวลงต่ำกว่าเดย์ได้อีกครั้งหนึ่งก็คือมันยกขึ้นมาถูกไหมไซด์เวย์ถ้า ทุบกลับลงมาต่ำกว่า1627กะว่าจะ follow sell เหมือนกัน แต่ก็ลงมาไม่ได้ นะครับก็ยังลงมาไม่ได้ก็เลย ได้แต่นั่งมอง แล้วราคาก็กลับขึ้นมาถึง1650เลยนะครับ แต่การขึ้นมายังไม่ได้หลุดกรอบ ของ sideway down นะ เพราะฉะนั้นระวังการทุบแถวนี้ผมไม่รู้ว่าแถวเนี้ย จะเจอสัญญาณแบบนี้หรือไม่ ผมไม่กล้าระบุตัวเลขเป๊ะๆนะครับแต่ถ้าเกิดเจอพฤติกรรมเหมือนเดิมแล้วทุบเหมือนเดิมก็คงจะ sideway แบบนี้แหละนะครับ ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับ ไม่สามารถมอง พฤติกรรมได้จริงๆนะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างยากสำหรับช่วงนี้นะเป็น sideway นะครับจริงๆ sideway มา2เดือนแล้วแหละนะครับเล่นในกรอบมา2เดือนแล้วนะครับ ก็คิดว่าจะทุบเหมือนพฤติกรรมเดิมๆนะครับพฤติกรรมนี้นะครับ ก็ให้เดือนนี้ควรจะปิดแดงลงมาตามพฤติกรรมเดิมเนาะนะครับพักฐาน2เดือนแล้วก็วิ่งพักฐาน2เดือนแล้วก็วิ่ง ก็ยังลุ้นภาพนี้ มาไม่มาเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งคือไม่มาเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าไม่มาเราไม่เจ็บตัวก็ไม่เป็นไรไงถูกไหม ผมค่อนข้างที่จะมีเงื่อนไขในการเข้าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้าในความไม่ได้เข้าก็ถือว่ารอดตัวไป นะครับวันนี้เองก็อย่างที่เห็นแหละครับอย่างที่เราคุยกันเมื่อเช้าว่าถ้าเกิดหลุด1627ถึงจะเล่นใช่ไหม ก็ไม่หลุดก็ไม่ได้เล่นแล้วราคายกขึ้น ก็รอดตัวอีก ใช่ไหมนะครับเงื่อนไขเยอะก็ดีอย่างเสียอย่างครับ ข้อดีคือได้เข้าจังหวะที่มันวิ่งได้เข้าจังหวะที่มันวิ่งจริงๆแล้วก็ไล่ราคาจริงๆแต่ข้อเสียคือ บางจังหวะเราอาจจะเสียจังหวะต้นเทรนด์ออกไป นะครับ เราอาจจะเสียแทนที่จะไปได้ราคาสูงๆสวยๆเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ อ่ะอย่างเงี้ยราคายกมาถูกไหม คือถ้าเกิดเล่นกันด้วยแนวรับแนวต้านก็คงจะได้เข้ากันมาแถวนี้ แต่ผมเองก็รอกลายเป็นว่าตกรถชุดนี้ไปละชุดหนึ่ง แล้วถ้าชุดนี้จะวิ่งอีกก็อย่างที่บอกกว่าจะได้เข้าก็แถวนี้ละ ถูกไหม1627ก็คือ โลของเมื่อวาน ถ้าได้เข้านั่นหมายความว่าชุดที่จะไล่จริงๆได้เข้าตรงนี้แทนที่จะได้เข้าตรงนี้ นะครับอันนี้คือข้อเสีย ของการที่ มีเงื่อนไขเยอะในการเข้า นะครับคือข้อเสียแล้วกันแต่ต้องบอกว่ามันก็จะมีข้อดีตรงที่มีโอกาสมีความน่าจะเป็นที่เข้าแล้วบวกเลย ที่เข้าแล้วมีโอกาสได้ไล่เทรนด์อะไรประมาณนั้นนะครับนะ ก็ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับวันนี้ ภาพรวมให้แนวต้านไว้นะครับ1650ถึง1660ครับ ราคาอาจจะสะบัดแบบนี้ก็ได้ แล้วทุบ สะบัดแล้วทุบ นะครับอาจจะเกิดภาพนี้เหมือนเดิมก็ได้โดยภาพรวมแล้วนะครับ ยังเป็น sideway down ครับ นะให้ต้านไว้ตามนี้นะครับส่วนเป้าหมายนะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดทุบอีกคราวนี้ผมมองว่ามีโอกาสหลุด low ที่มีโอกาสที่สูงขึ้นก็คือ1615นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังเคลื่อนตัวในกรอบที่เป็น sideway down คลื่นต่อไปนะครับก็คือคลื่นนี้มีโอกาสหลุด1615ถ้าหลุดได้มีผลกับภาพ week และภาพเดือนและมีโอกาสไหลสู่เป้าหมาย1550ตอนนี้ต้องบอกว่ารอส่วนตัวผมนะครับส่วนตัวผมรอ นะครับเอามาฝากให้สำหรับวันนี้แล้วกันสำหรับใครที่เทรดกันอยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับมาเป็น member กับเรานะครับ ก็ หรือให้ทีมงานของเราได้ดูแลเนาะก็สามารถที่จะกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็จะมีทีมงานคอยดูแลปรึกษานะครับรวมถึงผู้จัดการส่วนตัวนะครับให้คำปรึกษาต่างๆแต่ก็ต้องบอกว่าเอาเป็นแนวทางแหละใช่ไหม หลักๆผมอยากให้ศึกษาด้วยตัวเองกันให้มากด้วยนะครับ คือ มันเรื่องของการจัดการหลายๆอย่างนะครับที่ค่อนข้างสำคัญเนาะเพราะฉะนั้น ก็ลองดูครับให้เจ้าหน้าที่ของเราดูแลเนาะแล้วก็รวมถึงมีในส่วนของ แนวทางการเทรดที่ต้องบอกว่าเอาออเดอร์ที่เราเทรดจริงๆแหละมาแชร์กันมาแลกเปลี่ยนกันเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ออเดอร์อาจจะน้อยหน่อยต้องขออภัย มันจังหวะมันไม่ได้จริงๆนะครับเอา safe ครับเอา safe เอาปลอดภัยเนาะเพราะนั้นเดี๋ยวรอดูครับตลาดเริ่มวิ่งเริ่มมีเทรนด์เมื่อไหร่ก็คงจะได้กลับมาไล่กันสนุกอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็เดี๋ยวรอคิดว่าเร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้แต่ว่าฟันธงไม่ได้ว่าวันนี้พรุ่งนี้มันตอบไม่ได้ใช่ไหม หรือสำหรับใครที่มารับชมช่องของเราเป็นครั้งแรกหรือรับชมกันอยู่และยังไม่ได้กดติดตามนะครับยังไงครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้นะครับ สวัสดีคุณรัชพลด้วยนะครับใช่วันนี้สวิงมากครับจริงๆมันสวิงมาหลายวันแล้วมันสวิงมานานแล้วครับ ต้องบอกเป็นเดือนแล้วนะครับใน การที่เป็นพฤติกรรมแบบนี้นะครับมันแกว่งไปแกว่งมาอยู่แบบนี้สักพักละ ก็ต้องบอกว่า เป็นช่วงไซด์เวย์แหละนะครับเลยได้เห็นพฤติกรรมแบบนี้อยู่บ่อยๆสำหรับช่วงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเรานะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีค่าใช้จ่ายรายเดือนใดๆนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ นะก็จะส่งลิงก์ในส่วนของห้องซูมเข้ามาพูดคุยกันด้วยนะครับก่อนที่ผมจะขึ้นไลฟ์ทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะครับสำหรับค่ำนี้ฝากกันไว้เท่านี้ระวังแรงทุบแถวๆนี้แหละ1650ถึง1660ครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้านะครับเวลา 8 โมง นะ1650ถึง1660นะครับ พูดไปแล้วเขียนไปก็เขียนผิดเขียนถูก นะครับ ระวังแถวนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปชน NFP กันด้วยแล้วเดี๋ยวใครที่รับชมกันอยู่นะครับ รายการของเรายังไม่จบนะครับในช่องของเราเดี๋ยวทุ่มครึ่งไปเจอคุณโทนี่กันต่อ นะครับก็คิดว่าวันนี้มาชน NFP ด้วยเดี๋ยวจะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนไปตามมาคุณโทนี่กันต่อครับรับรองว่ามันแน่นอนนะครับสำหรับผมเองนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ในบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์นะครับเวลา 8 โมงขอบคุณครับ
Recording.